เอานะ กดแล้วนะหนึ่งสองปึ๊บสวัสดีครับเพื่อนๆผม Woody ครับ ยี่ฮะพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่ใน Special Raid Day นะครับ ซึ่งเป็นวันแห่งนกเทพนะฮะ ซึ่งหลายๆคนคงเบื่อกันแล้วนะ วันนี้เราก็จะออกไปตีนกเทพกันนะฮะ โดยนกเทพนี้ก็จะมาสามตัวนะฮะ ก็จะมี Fire Thunder Freezer หรือ Moltres Articuno Zapdos นะฮะสามตัว วันนี้เราน่าจะได้ลุยกันห้า raid เพราะว่าเขาแจกฟรีห้า raid แล้วก็ตีแค่ห้า raid พอ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะต้องเดิน เพราะว่าอย่างแรกคือขี้เกียจปั่นจักรยานง่ายๆ <laughs> ก็เลยเดิน โอเค ตอนนี้ก็เริ่มมีมาแล้วนะครับสำหรับนกเทพทั้งสามตัวนะฮะ เราจะไปลุยกันเลย นู่นมีคนรออยู่นู่นคนหนึ่งละนู่น สุดยอด ไป ตี Boss ตัวแรกกันดีกว่า Boss ที่เราจะตีตัวแรกก็เป็นโมเทรสนะครับ ในช่วงเวลาเนี่ย Boss จะเกิดเป็นเวลาสามชั่วโมงนะครับ ก็คือกว่าจะหมดเวลาก็น่าจะเหลือเวลาอีกเพียบเลยนะฮะ อ่า ตอนนี้น่าจะมีคน on อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชวนเขาดูนะฮะว่าเขาจะตีหรือเปล่านะฮะ โอเค ชวนให้ครบห้าคนนะฮะ มาก็มาไม่มาก็ไม่มานะฮะ ผมได้ทำการชวนเรียบร้อยแล้วนะฮะ เออ Black Trainer มาแล้วหนึ่งคนนะฮะตอนนี้ ที่ผมมาทำคลิปแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม มีคนบอกว่าคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ตอนที่แบบเออผมไปเดินเล่นโปเกมอนแบบเมื่อก่อนนะครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิป ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงโควิดแล้วนะ แตงโมจินตลา ซื้อมาแล้ว ไปตี Boss กันดีกว่า Easy นะฮะ น่าจะง่ายเพราะว่าเป็นท่า Heat Wave นะครับ โอ้โห เหมือนตอนนี้เลยนะฮะ รังสีความร้อนนี่แบบสุดๆฮะ Heat Wave เลย สองร้อยห้าสิบวิ ครึ่งหลอดละ เกือบครึ่งหลอดละ เรียบร้อย นกไฟ ไอดีหลักผมยังไม่เคยได้ shiny นะครับกับนกน้ำแข็งนะฮะ วันนี้หวังว่าผมจะได้มันนะ ด้วยเริ่มที่เอ่อตัวแรกนะฮะ มาลุ้นกัน อ่าหนึ่งสองครับกดป้าม
It was at this moment he knew. He fucked up.
เอ้ย shiny yes ตั้งแต่เริ่มเลยฮะสุดยอดครับผม เป็นเลิกดีแล้วครับผมวันนี้ ใช้นี่ตั้งแต่ตัวแรกฮะโอ้โหมันสุดเด็ดครับผมโยนบอลพลาดอีกเรียบร้อยครับ ชายนี่นกไฟ อ <laughs> อสเป็นไง
กูตีกับมึงทีไรกูเกลือตลอดเลยไม่ต้องมาถามกูหรอก
<laughs> มีคนบ่น <laughs> ถ้าสกายแท็กด้วยนะฮะไอวีค่อนข้างเกลือนะฮะ แล้วก็ไม่เป็นไรเราได้มาแล้วตัวหนึ่งติดดาว เรียบร้อย สำเร็จ หนึ่งตัว <laughs> จะตีครบทุกทั้งห้า raid ไหมเนี่ย
ไม่รู้เลย
เดี๋ยวผมจะต้องไป raid ต่อไปนะครับก็คือ raid ต่อไปก็คือนกไฟเหมือนกันนะฮะน่าจะเป็นศาลพระภูมิสีส้มนะครับ ยิมใกล้ๆกันโอเคเดี๋ยวเราเดินทางด้วยเท้าเปล่าไปที่ยิมนั้นกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งห้า raid เนี่ยที่เราจะต้องตีเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาอีกกี่นาทีนะครับอยากรู้เหมือนกันแต่ว่าโคตรร้อนนะตอนนี้อากาศน่าจะมีสามสิบ องศาบวกๆนะไปเจอกันยิมหน้า ตอนนี้ก็ทุดงยาวๆฮะ พร้อมกับคำว่าแดดร้อนชิบหายส่วน ทีมที่เราจะชวนไปก็จะมีแค่คนใน Discord นะใครยังไม่ได้เข้า Discord ผมนะฮะ ใต้ description เดี๋ยวแปะไว้ให้ เจอกัน โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ใต้ยิมแล้วนะฮะ อาจจะไม่ใต้สักเท่าไหร่หรอกเพราะว่ายิมมันอยู่ฝั่งนู่นซึ่งเราคิดว่าตีตรงนี้ดีกว่ามันล่มนะ เราก็เลยเออมานั่งตีตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวรอคนในทีมมาครบก่อนนะฮะตอนนี้คนในดิสขาดหนึ่งคนนะครับยังไม่ได้ add มาซึ่งเราก็ต้องรอเขานะครับไม่ใช่อะไรหรอก อยากให้เขาได้ฮะถ้าคนได้ใช้นี่ผมก็ดีใจใช่ไหม ไม่มีมุกใดๆรอเขา add มาไม่มีที่ตั้งกล้องก็ตั้งกับพื้นนั่นแหละมาโยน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  โอ้แม่ง ย้อนแสงสัสๆน่าจะมองไม่เห็นละ มองไม่เห็นตัวคนด้วย <laughs> เห็นแต่ออสแต่ว่าใส่เสื้อขาวนะ อ่ะโยน ชวนเข้ามาได้ตามเท่าที่อยากจะชวนเลย ขอถอดแมสหน่อยนะฮะพอดี หายใจไม่ออก <laughs> ร้อน ตอนนี้มีคนเข้ามาร่วมทีมถึงแปดคนนะครับตี Boss ตี Boss ตี Boss เรียบร้อยนะครับ Boss ตายแล้ว อู้ได้ตั้งยี่สิบสองบอล เยอะมาก อึ๊บ ยี่สิบสองบอลนะฮะ Boss defeat damage บวกสี่ gym control บวกสอง best friend บวกสี่ speed บวกหกนะฮะ ป้าบ ไม่ใช่นี่แล้วก็ไม่เป็นไร หนึ่งเก้าสามเก้านะครับทำไมวันนี้ไม่ boost แดดร้อนขนาดนี้ <laughs> ร้อนขนาดนี้ควรจะ boost แดดนะ Niantic แจ้ง report ดีไหม report อากาศเพี้ยนอะไรเงี้ย น่าสนนะ หนึ่ง รอบนี้เกรดนะฮะ เออเกรดมึงเสือกได้เออดี อะไรวะ Excellent ไม่ช่วยอะไรนะฮะ โอ้โหเกลืออีกแล้วนะครับผม ยิมต่อไปที่เราจะไปตีก็คือที่วัดปางอโศกนะครับ สามยิมติดนะครับ น่าหวังว่าจะมีนกน้ำแข็งสักตัวนะมีคนอยากได้อยู่ไปเราไปยิมที่วัดกันดีกว่า Let's go นี่นะครับเราต้องเดินข้ามทางรถไฟแบบนี้นะฮะ คุณอาจจะมองไม่เห็นหน้าผมหรอกครับเพราะว่าผมถ่ายไปข้างหน้าฮะ ยิมที่เรากำลังจะไปก็คือน่ะตรงนั้นน่ะ น่ะ เมรุนะฮะเฮ้ยโอ้โอ้ ลำบากนิดนึงนะฮะ นี่แหละครับผม Trainer นะฮะที่แบบ ทุกคนคิดถึงนะฮะ นี่ไง feeling มาแล้วฮะดูข้างล่างฮะเป็นหลุมเป็นบ่อครับผม โอ้โห ฮะ เดินไปทางนู้นทำไมทางนี้เข้าได้ <laughs> ดูดู อู้ <laughs> นี่ตรงนี้มีทางเห็นไหม ข้ามองเห็นแล้ว โอ้คนดูแม่งปวดหัวแน่นอนอ่ะ <laughs> ไปตัดไปที่ใต้ยิม โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ใต้ยิมแล้วนะฮะตรงนี้น่าจะสามารถตีได้ถึงสามยิมนะยิมที่เราจะตีต่อไปน่าจะเป็นนก สายฟ้านะฮะ พร้อมโยนเลยไหมออส ไป นกสายฟ้าผมมี shiny แล้วเพราะฉะนั้นผมไม่ต้องการนกสายฟ้าเพิ่มสิ่งที่ผมต้องการก็คือนกน้ำแข็ง shiny ตัวสุดท้าย L R D อ่ะฮะ เราจะได้คนทั้งหมดห้าคนพอดีนะครับเพราะว่าผมตั้งชื่อไว้นะฮะการชวนคนที่เข้ามาตีนะครับแนะนำให้ตั้งปาร์ตี้ไว้จะดีที่สุดเพราะว่าอย่างแรกเลยคือเราจะสะดวกในการชวนนะครับก็คือพิมพ์ nickname ไว้นะฮะทั้งห้าคนนะครับหลังจากนั้นก็ พิมพ์ชื่อที่เราตั้งไว้ปุ๊บแล้วเราก็ชวนมาได้ทั้งหมดห้าคน search ชื่อปุ๊บมันก็ขึ้นมาเลยปุ๊บแล้วก็กดติ๊กได้เลยห้าคนนะฮะ มันจะง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เป็นมือใหม่ในการชวนตี Boss นะครับแนะนำให้ตั้งชื่อ nickname สำหรับใครที่จะชวนใครนะครับพยายามจะชวนให้ได้ครบนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมมีเครดิตชวนแค่ห้าคนนะครับ ใครช้าก็อดไปนะฮะ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ขอ ไม่แทบจะไม่อยากจะขออะไรแล้วนะตัวเนี้ยเก้าแปด เก้าหกมีแล้วนะฮะ shiny มีทั้งสองตัวนะฮะ
ร้อยมา
เอาร้อยมาแล้วกันนะฮะเอาร้อยมาแล้วกันนะฮะ ขอร้อยแล้วกันนะฮะยี่สิบบอลนะฮะ
หนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดสี่เฮ้ยสูงว่ะ
มันต้องหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเท่าไหร่วะ มันต้องมันต้องไอ้เนี่ยมันต้องหนึ่งเออสองอ่ะสองศูนย์เท่าไหร่เนี่ยแหละจำไม่ได้นะฮะสองศูนย์ศูนย์เจ็ดมั้ง
สอง ใช่ไหม
ไอ้นกชั่วสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะติดแฮชแท็กกันด้วยนะฮะ นกชั่วสองพันยี่สิบเอ็ดฮะ ปึ๊บ ปึ๊บก็อตชาเรียบร้อยได้แล้วหนึ่ง
มึงบอกนกชั่วมันจับเร็วกว่าวะ
ต้องด่ามันนะฮะ
ทีทีมิวโทเอง บอกเก่งนะเก่งหนาแต่กูจับได้ก่อนทุกที
<laughs> เรียบร้อยต่อไปเป็นยิม ขอนกน้ำแข็งแล้วกันนะฮะรอบนี้ขอน้ำแข็งนะฮะ นกน้ำแข็งตัดภาพไปยิมนกน้ำแข็งมา จุดเดิมนะฮะต่อไปนกน้ำแข็ง ลุย เรียบร้อยนะครับ Boss ตาย ขอ shiny อยากได้ shiny นกน้ำแข็ง ยังไม่ได้นะ ไม่ shiny ไม่อยากได้แล้วนะฮะพวกนกน้ำแข็งที่แบบเป็นร่างธรรมดาผมมีทั้งร้อยทั้งเก้าแปดทั้งเก้าหกแล้วนะฮะ ผมไม่เอาแล้วนกธรรมดา
ที่อวด
เอ้าของนี้มันต้องมีมีมันต้องขิงดีวะออสมีร้อยร้อยเข้าไปทำอะไรเองก็น่าจะรู้ร้อยเข้าไว้ขิงนะ <laughs> เฮ้ยกูมีร้อยนะเว้ยหนึ่งสองก็ชาก็ชาก็ชาเออ ไอวีเป็นไงขอเช็คหน่อยเร็ว ภาพเขาให้ Force Blade Hurricane แต่แอปเพแล้วนะหนึ่งสองปึ๊บ ปูมโอ้โหขาดบานเลย น่าจะเก้าสามนะครับ สาตั้งใจจับโถพี่น้องครับ ผมนั่งทำอะไรอยู่
นกไฟต่อไหม
ต่อไปครับนกไฟนะฮะไปเข้าสู่นกไฟมา มานกไฟเรากันดีกว่า โยนแล้วนะ โยนละโหดูคนเลเวลแต่ละคนยี่แปดยี่แปดยี่เก้ายี่สี่
นี่ต่ำสุดยี่สิบสี่อ่ะ
ต่ำสุดคือเลเวลยี่สิบสี่นะฮะ ถามว่าแคร์ไหมผมตีลงอยู่แล้วนะฮะ เป็นสายแบกตัวแบกนะฮะ
เขาเรียกว่าอะไรแจกจ่าย
ใช่อยากให้คนอื่นได้นะถ้าคนอื่นได้เราก็ดีใจแต่ถ้าได้เกินหน้าเกินตาเราอิจฉาไง
เออ เออ
เออด้วยไม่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 ปฏิเสธเลยใช่ไหม
มันส่วนมากมันจะจริงไง
มันจะจริง เออ เรียบร้อยนกตายละ ไม่ได้ตายหรอก ตีมันจนช้ำอ่ะเอาหินฟาดจนช้ำหนองฮะตัวนี้ไม่ต้องการอะไรนะฮะอยากให้คนอื่นได้ฮะ
หันไม่มองหันไม่มอง ซี พี ด้วย ดูว่าไงมันก็เกลือ
ยี่สิบบอล
หนึ่งเก้าสี่หนึ่งเนี่ย
ยี่สิบบอล
เยอะดีแฮะ
เฮ้ย shiny ตัวที่สอง เฮ้ยผมถูกกับนกไฟว่ะ ได้ shiny นกไฟเฉยว่ะตัวที่สองแล้วเนี่ยเอาไปเลย ลูกเดียวไม่ต้องคิดเยอะ ยังไงก็ติดอยู่แล้วนะฮะ shiny มันแบบเบเบอ่ะจริง easy โหยเกลืออีกแล้ว
เกลือ
shiny เกลืออีกแล้วอ่ะตัวสุดท้ายนะครับเราจะไปนกน้ำแข็งนะฮะซึ่งนกนกน้ำแข็งรอบนี้ผมไม่สามารถตีใต้ยิมได้นะครับผมก็จะใช้ remote raid pass ไปตีเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำได้ก็คือชวนคนอีกแปดคนไปนะครับ แค่นั้นที่ผมจะทำได้นะฮะ ไป สู่นกน้ำแข็งตัวต่อไปมา remote raid pass ไล่สุวรรณนะฮะ
Go Shop Go Shop ก่อน
ฮะ
<laughs> ถั่วหมด
เอา
ซื้อแล้วเรียบร้อย
รอบนี้คุณต้องได้ shiny นกน้ำแข็งงอน เฮ้ยเฮ้ย shiny นกน้ำแข็งด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีทาง ไม่มีทาง
เฮ้ยเฮ้ย shiny นกน้ำแข็งกูต้องได้แล้วจริง
กูต้องได้เว้ย กูต้องได้เว้ย
shiny นกน้ำแข็งนะฮะ เราต้องการ shiny นกน้ำแข็งตอนนี้เราเหลือยิมสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับย่านนี้นะฮะตัวสุดท้ายผมขอ shiny นกน้ำแข็ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง
สามไม่ดี
สามไอดีเอาดิ ผมเคยตีสองไอดีลงนะครับนกน้ำแข็งอะ ใครเอากุหลาบมาตีน้ำแข็งเนี่ย กูจะบ้าตาย
แล้วตัวสุดท้ายค่ะเป็นตัว
มาดูกัน เพื่อนๆคิดว่าผมได้ตัวนี้ตัวนี้ใช้นี่หรือเปล่าครับคอมเมนต์ไว้ตอนนี้ครับเอานะกดแล้วนะหนึ่งสองปึ๊บ
อาคอน
ไม่ ไม่ใช่นี่ เฮ้ยหนึ่งหกแปดศูนย์เกลือสัตว์ โอ้ ไม่ใช่นี่ยังจะเกลืออีก ผมรู้สึกว่านะใครเคยคิดแบบผมไหมผมตีด้วยตั๋วส้มอ่ะผมจะได้ของดีมากกว่าตั๋วรีโมทใครเคยใช้ตั๋วรีโมทตีและเคยได้ดีๆไหมนะคอมเมนต์บอกผมด้วยนะฮะร่างนั่งจับนกน้ำแข็งนะเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะวันนี้ เฮ้ย เซ็งโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็เดี๋ยวน่าจะต้องขอตัวเพียงเท่านี้นะฮะจบไปด้วยข้างวัดนะฮะ <laughs> แล้วก็ทั้งหมดเราได้ shiny ไปสองตัวนะครับก็คือนกไฟสองตัวเลยแต่สิ่งที่ผมยังไม่ได้ก็คือนกน้ำแข็ง shiny นะฮะใครที่ชอบบรรยากาศแบบเดิมๆน่าจะถูกใจนะครับใน การที่ผมออกมาเดินไล่ตี Boss แบบนี้ครั้ง ครั้งแรกในรอบปีหรือเปล่าน่าจะใช่นะฮะครั้งแรกในรอบปีเพราะว่าปีที่ผ่านมาผมไม่ได้ออกมาเดินแบบนี้เลยเพราะว่าหนึ่งก็คือช่วงโควิดพวกอะไรอย่างเงี้ยเออมันทำให้ผมเดินออกเดินทางออกมาได้ยากลำบากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งแถวนี้มันมียิมน้อยไม่เหมือนที่แบบกรุงเทพนะครับเราก็สามารถทำได้ประมาณนี้นะฮะก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบรบกวนกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยโอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับผมบายบ๊ายบายสวัสดีครับ ปิดปิดกล้องหน่อยปิดกล้องหน่อย
จับอยู่